เดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวค่อยทำ วันนี้ยังไม่ว่าง เดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวค่อยทำ งานต่างๆยังมากล้น เดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวค่อยทำ คือข้ออ้างของบางคน พาอับจนเพราะคำเดียว เดี๋ยวค่อยทำ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ ทุกๆวัน กับสุรพัฒน์มีดหมอที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ นะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่ามีโอกาสมา พูดคุยทักทายพี่น้องทุกท่านทุกๆวัน นะครับ ก็ ด้วยเจตนารมณ์เจตนาหลัก นะครับ ก็ขอเป็นสื่อกลาง ในการเผยแพร่วัตถุมงคล เผยแพร่บารมีของครูบาอาจารย์ นะครับ เพื่อให้สืบทอดต่อไป ตราบนานแสนนานนะครับ เอาละพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ก็ไม่ขอรบกวนเวลาพี่น้องมากนะครับ ประมาณ 10 นาทีไม่เกินนี้อย่างแน่นอน นะครับ ก็ 10 นาทีก็ถือว่าเยอะนะครับ ก็จะเน้น นำวัตถุมงคลที่ ผมพบเจอได้น้อยเก่าธรรมชาติดูง่ายนะครับ มาให้ พี่น้องได้ชม ได้เห็นได้สัมผัสกัน นะครับ โดยเฉพาะบารมีของหลวงพ่อเดิม นะครับ วัตถุมงคลของท่าน มีดเทพสตราถือว่าเป็น เบอร์หนึ่งนะครับของเมืองไทยที่ ลูกศิษย์ลูกหานิยม กัน นะครับ ก็ ต้องเรียนกับพี่น้องอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อเดิมท่านคือ พระอริยสงฆ์ นะครับ ที่เปี่ยมล้นด้วย ความเมตตา นะครับ ท่านเป็นพระผู้ นักพัฒนาพระผู้ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง ถาวรวัตถุนะครับ วัดวาอารามต่างๆ ไม่ต่ำกว่า 30 กว่าวัดเลยนะครับ ลำพัง การสร้างวัดแต่ละวัด นะครับ กว่าจะเสร็จสมบูรณ์ก็ ถือว่ายากแล้วนะครับ แต่นี้ด้วยบารมีของหลวงพ่อนะครับ ท่านได้ไปสร้างมาไม่ต่ำกว่า 30 วัด นะครับ เอาล่ะวันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ อย่างน้อย ผมก็ได้มีโอกาสมาเล่าเรื่องราวนะครับ นำสิ่งดีๆนำบารมีของท่าน มาให้พี่น้องได้สัมผัส กันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ โดยเฉพาะวันนี้ผมได้นำมีดที่ เก่าโบราณโบราณดูง่ายๆนะครับ มาให้พี่น้องได้ชมได้พิจารณากัน นะครับ ก็เป็นมีดด้ามงาฝักไม้ ความยาว 12 นิ้วนะครับ รวมด้ามและฝัก ถือว่า เป็นมีดครูอีกเล่มหนึ่งนะครับที่ผมได้มีโอกาสนำมาให้ ทุกท่านได้ชม นะครับเพราะว่าการศึกษาเกี่ยวกับวัตถุมงคลนี้ ก็ต้องเรียนกับพี่น้องนะครับเราต้องเป็นบุคคลที่ช่างสังเกตนะครับสังเกตอะไรสังเกตดู งาเก่าเหล็กเก่าไม้เก่า นะครับธรรมชาติทุกอย่าง มันต้องมีความสัมพันธ์กัน นะครับ คาบไข่ต่างๆนะครับ เพราะว่าถ้าเรามีเป็นบุคคลที่ช่างสังเกตแล้ว เราดูบ่อยสัมผัสบ่อยนะครับมันก็ จะทำให้เรามีความรู้มีความเชี่ยวชาญ กับสิ่งที่เราทำเป็นประจำ นะครับ เอาละพี่น้องก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลาท่านเนาะ นะครับเนี่ยพี่น้องก็จะได้เห็นชัดเจนเลยนะครับ เป็นมีดโบราณที่ดูง่ายมากๆนะครับ เป็นไม้พยุงโบราณ นะครับ แหมรัดก็มีความสวยงามนะครับถือว่าเป็น แหมรัดมีด ยุคกลางนะครับเป็นสากลนิยมเลย นะครับเป็นที่นักสะสมวัตถุมงคลก็นิยมกัน นะครับ มีความสวยงามนะครับ ทุกอย่างต้อง เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับมีความสวยงาม นะครับนี่แหละก็พี่น้องก็จะได้พิจารณานะครับ เนี่ย สวยงามนะครับคลาสสิกมากๆเลย นะครับในแต่ละวันก็ ถือว่าโชคดีนะครับผมก็พยายาม ทำให้ นำวัตถุมงคลนะครับมาโหลดลง YouTube เพื่อให้พี่น้องได้ชมได้พิจารณากัน อย่างน้อยก็วันละคลิปวิดีโอนะครับ เดือนหนึ่ง30 วันก็ถ้าทำได้ทุกวันก็ถือว่าเยอะนะครับ นี่ นะครับวันนี้ก็ถือว่ามี โอกาสนำมีดของหลวงพ่อเดิมนะครับมาให้ทุกท่านได้ชมได้พิจารณากัน นะครับเนี่ย เก่าโบราณดูง่ายนะครับ เนี่ย งาก็ ผ่านกาลเวลามานะครับพี่น้องก็เห็นชัดเจนคราบไคลความผุกร่อนตามกาลเวลา นะครับด้านนี้น่าจะสัมผัสกับ แสงแดดหรือว่าความร้อนนะครับ นี่ก็เห็นชัดเจนนะครับก็ถือว่า เก่าธรรมชาติดูง่ายมากๆนะครับ เนี่ย
10 ขวบก็คือ10 ขวบนี่แหละ
แหวนรัดข้อมีดก็สวยงามนะครับเป็นนาคแล้วก็เป็นเงิน นะครับโคนมีดก็ ตรงกันมีดนะครับแน่น ไม่มีร่องรอยของการสั่นคลอนนะครับชัดเจนมากเลย นะครับ
10 ขวดก็คืน10
แล้วก็
ไม่ต้องไปรอ
เป็นยัน แปดทิศนะครับเนี่ย สวยงามนะครับดูง่ายๆเลย นะครับใบมีดก็โบราณโบราณเป็นเหล็กแห้งนะครับขาวนวล สัมผัสแล้วก็ชัดเจนนะครับเป็นหน้าเกี้ยวโบราณ ที่มีความคลาสสิกนะครับ พี่น้องก็สามารถพิจารณาได้นะครับ เพราะว่าการเรียนรู้การพึ่งพาตัวเอง นะครับจะดีที่สุด นะครับเนี่ย นะครับอีกด้านก็เป็นยันนะโมพุทธายะนะครับก็ถือว่าเป็นยัน ประจำตัวของหลวงพ่อเดิมนะครับ ที่ท่านก็จะจารลงในวัตถุมงคลหลากหลายนะครับ ขับใครความเป็นธรรมชาตินะครับเหล็กนี้ถือว่าเป็นเหล็กที่ ดีมากๆนะครับเนี่ย สนิมไม่กินนะครับ ที่เห็นนี้ก็คือร่องรอยความเป็นธรรมชาตินะครับ คราบไคลที่เกาะ บนใบมีดนะครับโบราณโบราณเลย นะครับนี่แหละผมก็จะเน้น ซูมให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกันอย่างชัดเจนเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมแล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน นะครับช่วงนี้แฟนคลับก็มีเยอะนะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลย นะครับ ผมก็มีกำลังใจที่จะทำ นะครับเพราะว่าพี่น้อง คอมเมนต์มาให้กำลังใจ ด้วยดีเสมอมานะครับ สำหรับผมแล้วก็ด้วยแก่นแท้ของหัวใจนะครับก็ ไม่มีสิ่งอื่นใดนะครับ ขอมอบความรัก ความจริงใจให้แก่พี่น้องทุกท่านนะครับ ความซื่อสัตย์ ตรงไปตรงมานะครับ นะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับก็จะเน้นให้ทุกท่านได้ชมได้เห็นกันอย่างชัดเจนเลย นะครับด้วยบารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับ ถือว่าเราก็โชคดีนะครับ เกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตก็ได้มาผ่านพบกับบารมีของครูบาอาจารย์ นะครับ ด้วยความรักความศรัทธา นะครับ ชัดเจนมากเลยนะครับ นะครับหลวงพ่อเดิมท่านก็ได้ ทุ่มเทนะครับแรงกายแรงใจ ทุกๆอย่างนะครับ ให้กับพระพุทธศาสนา จนสร้างความเจริญความรุ่งเรือง ให้กับบ้านเมือง มาอย่างยาวนาน นะครับจนทุกท่านทุกนามก็
วันละ20 บาท
ให้ขนานนามกับหลวงพ่อเดิมว่าท่านคือเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แคว นะครับ นี่แหละ นะครับก็เป็นประจักษ์แก่พี่น้องทุกท่านแล้วนะครับ หลวงพ่อเดิมท่านก็ เป็นพระอมตะเถราจารย์ที่โด่งดังทั่วฟ้าเมืองไทยมาอย่างยาวนาน นะครับ ถึงแม้ท่านจะละสังขารไป72ปีแล้ว นะครับแต่ด้วยคุณงามความดีบารมีของหลวงพ่อ ยังอยู่ในดวงใจของพี่น้อง และศิษยานุศิษย์นะครับตลอดมานะครับนี่แหละความดีคุณงามความดีที่ ท่านได้สร้างเพียรมานะครับ นี่ก็ถือว่าเราก็ โชคดีมากๆนะครับ
มันมาอยู่ประเทศเรา
เอาละพี่น้องทุกท่านครับสำหรับวันนี้ก็ ถือว่าสมควรแก่เวลานะครับ10 นาทีพอดี ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ พบกันใหม่ใน EP หน้าท้ายสุดท้ายก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นะครับจงปกปักรักษาให้ พี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดทำสิ่งใด ถ้าไม่ขัดต่อศีลธรรมแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จ พลันสำเร็จ สมความปรารถนาจงทุกประการเทอญผมสุรพัฒน์มีดหมอก็ต้องขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ